รถขุด SY500H เหมาะกับงานที่ทำงานในลักษณะ Heavy Equipment นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มในกลุ่มงานเหมืองแร่ที่จะใช้รถขุดประเภทนี้เป็นหลักครับ SY500H ขนาดมาตรฐาน ขนาดบุ้งกีจะอยู่ที่ 2.2 คิว โดยมีเครื่องยนต์เป็นรุ่นของ Isuzu 6WG1 ที่กำลัง 300 กิโลวัตต์ โดยที่ระบบไฮดรอลิกจะเป็นปั๊มของคาวาซากิรุ่น 5kV โดยที่ระบบ control และก็ระบบควบคุมใช้เป็นระบบของปั๊มคาวาซากิทั้งหมด ห้องโดยสารของ SY 500H ค่อนข้างสะดวกสบายออกแบบมาด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเหมาะสำหรับงานหนัก แล้วระบบควบคุมที่แสนง่ายดาย ทำให้การใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับผู้ขับขี่ งานขนาดใหญ่ต้องการเครื่องจักรขนาดใหญ่ ที่มีความแข็งแรงทนทาน และเหมาะสมในทุกด้าน เพื่อตอบสนองความต้องการงานของคุณ SY 500H จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดที่จะทำให้งานของคุณสำเร็จ